ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
รอบรู้สังคม สวัสดีค่ะ พบกับสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กับครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวง สำหรับเนื้อหาบทนี้เราจะไปลงรายละเอียดกันของประวัติศาสตร์ในแต่ละยุคสมัย เริ่มต้นกันที่ยุคโบราณ ในยุคนี้มีอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่หลายอารยธรรมด้วยกันนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรบ้างคำแนะนำก็คือเมื่อรับฟังเรียนรู้เนื้อหาบทนี้แล้ว จะต้องสามารถจำแนกลักษณะของอารยธรรมต่างๆในโลกได้ แล้วก็ไปเปรียบเทียบอารยธรรมอื่นๆในโลกด้วย และในขณะนี้คิดว่าทั้งผู้เรียนและผู้สนใจทั่วไป คงพร้อมแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่จะเรียนรู้กันในตอนนี้ ส่วนครูไกด์นั้นพร้อมแล้ว สวัสดีครูไกด์ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผู้เรียนครับวันนี้พบกับครูไกด์นะครับในวิชาสังคมศึกษานะครับในสาระวิชาประวัติศาสตร์ครับวันนี้ครูไกด์จะพาไปที่ อารยธรรมเมโสโปเตเมียครับเป็นประวัติศาสตร์ตะวันตกยุคโบราณครับจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับมักจะเริ่มต้นที่ดินแดนนี้แหละครับดินแดนนี้นะครับอารยธรรมเมโสโปเตเมียเนี่ยนะครับเป็นอารยธรรมแรกของโลกเลยนะครับตั้งอยู่บริเวณ ที่ราบลุ่มแม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันครับแม่น้ำสายแรกครับชื่อว่าแม่น้ำไทกริสครับไหลลงมาเจอกับแม่น้ำยูเฟรติสนะครับกลายเป็นดินแดนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขีดเส้นใต้นะครับเวลาพูดถึงดินแดนจันทร์ครึ่งเสี้ยวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหมายถึงดินแดนในอารยธรรมเมโสโปเตเมียครับซึ่งปัจจุบันนะฮะเชื่อว่าสถานที่นี้คือประเทศอิรักนะฮะอิรัก แล้วในอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั้นก็จะมีหลายกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะหลายกลุ่มที่มีบทบาท อย่างกลุ่มแรกก่อนก็คือชาวซูเมเรียนครับชาวซูเมเรียนนะครับหรือนักประวัติศาสตร์อาจจะเรียกว่าซูเมอร์ครับ ชนเผ่านี้เป็นชนเผ่าแรกนะฮะที่มีบทบาทในดินแดนนี้ แล้วคนในสังคมนะฮะของซูเมเรียนเนี่ยจะเกรงกลัวเทพเจ้า เหตุผลก็คือสภาพภูมิศาสตร์ของเขาอ่ะมันไม่เอื้ออำนวยฮะ มันมีแต่ทะเลทรายดังนั้นคนซูเมเรียนจะมองโลกในแง่ร้ายดินแดนแบบนี้มันค่อนข้างที่จะไม่อุดมสมบูรณ์ขาดแคลน จึงมีการสร้างแท่นบูชาพระเจ้าครับ แท่นบูชานี้ขีดเส้นใต้นะครับเราเรียกว่าซิกกูแรตครับ ซิกกูแรตครับ again please ซิกกูแรตครับเป็นแท่นบูชาพระเจ้าครับเอาไว้สวดอ้อนวอนขอให้พระเจ้าประทานความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินแดนแถบนี้ และซิกกูแรตครับก็เป็นรากฐานที่สำคัญมากที่นำไปสู่การก่อสร้างพีระมิดของอียิปต์ในยุคต่อมานะครับนอกจากนั้นฮะสุเมเรียนยังเป็นชนชาติแรกนะครับที่เข้าสู่ประวัติศาสตร์ก่อนใครเพื่อนนะฮะจำได้ไหมครับผู้เรียนครูไกด์เคยพูดแล้ว ชาวสุเมเรียนได้ประดิษฐ์อักษรแรกของโลกนั่นก็คืออักษรคูนิฟอร์มนั่นเองครับหรือนักวิชาการบางกลุ่มอาจจะเรียกว่าอักษรลิ่มครับจะบันทึกไว้บนดินเหนียวนะครับบนดินเหนียว และนอกจากนั้นฮะเนื่องจากสภาพภูมิศาสตร์ของเมโสโปเตเมียนั้นเป็นทะเลทราย ต้องมีการจัดการระบบชลประทานครับเชื่อว่าชาวซูเมเรียนนะฮะเป็นชนชาติแรกนะครับที่รู้จักการใช้ชลประทานในการควบคุมหรือการวางระบบน้ำนะครับนอกจากนั้น ซูเมเรียนนะยังมีวรรณกรรมที่สำคัญนะฮะที่มีชื่อว่ากิลกาเมสนะฮะกิลกาเมสมันจะเป็นวรรณกรรมที่ว่าด้วยเรื่องของความเป็นวีรบุรุษที่เป็นอมตะซึ่งจะเป็นรากฐานที่สำคัญต่อมาของอารยธรรมของศาสนายิวศาสนาคริสต์ต่อมานะครับซึ่งมีอิทธิพลต่อคัมภีร์พวกไบเบิลนะครับพันธสัญญาเก่าพวกนั้นนะมีผลอย่างมากนะฮะของยิวก็ใช้ เรื่องนี้นะฮะมาเป็นพื้นฐานในการแต่ง นอกจากนั้นครับซูเมเรียนยังมีความสามารถนะฮะทางด้านคณิตศาสตร์เห็นไหมคนโบราณนี่เก่งคณิตมากเลยนะเชื่อว่ารู้จักการใช้ปฏิทินนะครับแบบจันทรคตินะก็คือใช้การดูดวงจันทร์นะฮะการชั่งตวงวัด รวมถึงการแบ่งวันด้วยนะ ซูเมเรียนเป็นคนที่แบ่งวันว่าเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมง วัดมุมด้วยนะฮะวงกลมนะฮะสามร้อยหกสิบองศามุมฉากนะครับ รวมถึงการแบ่งชั่วโมงเป็นหกสิบนาทีเงี้ยก็เกิดจากเขานะครับเกิดจากซูเมเรียนนะ รูทสองรูทสามนะถอดรากสองถอดรากที่สามก็ซูเมเรียนนั่นเองนะฮะนั่นใครชอบคณิตศาสตร์ก็ต้องขอบคุณซูเมเรียนนะที่ทำให้เกิดรากที่สองขึ้นมานะครับ ถัดจากนั้นฮะในอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั้นยังมี อีกหนึ่งชนชาตินะชนชาตินี้จะเรียกว่าอมอไรต์เขาจะเรียกตัวเองว่าอมอไรต์ก็ได้สร้างสรรค์อาณาจักรที่มีชื่อว่าบาบิโลเนีย บาบิโลเนียหรืออมอไรต์เนี่ยจะมีการปกครองที่แตกต่างไปจากเพื่อนก็คือจะรวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางโดยเฉพาะกษัตริย์ครับ กษัตริย์ของเขาได้วางระบบกฎหมายที่สำคัญมาก ชื่อว่าประมวลกฎหมายพระเจ้าฮัมบูราบี ซึ่งประมวลกฎหมายนี้จะยึดหลักการ ตาต่อตาฟันต่อฟันดังนั้นถ้าผู้เรียนไปเจอข้อสอบครับ หลักการกฎหมายตาต่อตาฟันต่อฟันกฎหมายพระเจ้าฮัมบูราบีเป็นของอาณาจักรใดในอารยธรรมเมโสโปเตเมียพวกนี้ต้องตอบว่าอาณาจักรบาบิโลเนียหรือพวกอมอไรต์นะครับ ถัดจากนั้นครับยังมีจักรวรรดินะฮะอัสซีเรียนซึ่งอยู่ในเมโสโปเตเมียด้วยนะครับอัสซีเรียนเนี่ยจะเป็นชนชาติที่เก่งเรื่องการรบยอมรับว่าเป็นพวกที่ดุยิ่งใหญ่เขาทะนงตัวตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าพวกซูเมเรียนฮะ เขาเลยมีการสร้างสร้างวังอ่ะให้ใหญ่กว่าศาสนสถานพระราชวังของกษัตริย์นี่ยิ่งใหญ่มากนะอัสซีเรียนนะครับเพราะเขาต้องการเอาชนะพวกซูเมเรียนไงซูเมเรียนเขาสร้างซิกกูแรตซึ่งเป็นที่บูชาพระเจ้าเขาไม่เน้นสร้างจ้ะเขาเน้นสร้างวังให้ยิ่งใหญ่ และภายในพระราชวังของเขาครับ จะมีการ สลักภาพนูนต่ำการล่าสัตว์นะครับจะมีรูปที่มีกษัตริย์บีบคอสิงโตฮะซึ่งเป็นเจ้าป่า คนสู้กับสิงโตบีบคอแสดงว่าอัสซีเรียนพยายามสร้างให้คนรุ่นหลังรู้ว่าตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับนอกจากนั้นอัสซีเรียนจะเป็นนักอ่านตัวเด่นของยุคนั้นเลยเขามีการสร้างห้องสมุดด้วยห้องสมุดนั้นชื่อว่าห้องสมุดเมืองนิเวนะนี่เป็นของจักรวรรดิอัสซีเรียนในอารยธรรมเมโสโปเตเมียครับ และสุดท้ายครับอาณาจักรคาวเดียนนะในเมโสโปเตเมียคาวเดียนเนี่ย หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณครับคาวเดียนได้สร้างสวนลอยฟ้าแห่งกรุงบาบิโลน นอกจากนั้นคาวเดียนยังมีความสามารถด้านการคำนวณทางด้านสุริยุปราคา คำนวณสุริยุปราคาเขาเก่งเรื่องดาราศาสตร์คาวเดียนเนี่ยนะเป็นพวกที่เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ครับเชื่อว่าดวงดาวมีผลต่อมนุษย์และสุดท้ายแล้ว อาณาจักรคาวเดียน ก็ถูกพวกเปอร์เซียครับเข้าทำลายและรวมเป็นส่วนหนึ่งของเปอร์เซียก็จบเมโสโปเตเมียนะฮะสรุปเมโสโปเตเมียเนี่ยมันก็จะมีซูเมเรียนมีอมอไรต์หรือบาบิโลเนียอัสซีเรียนและก็คาวเดียนนะฮะ แต่เวลาเรียนประวัติศาสตร์อย่ามองแบบจบปุ๊บมันจะเป็นเส้นตรงอย่ามองประวัติศาสตร์เป็นเส้นตรงฮะระหว่างที่เกิดคาวเดียนมันก็มีอาณาจักรที่เกิดขึ้นแล้วบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ครับนั่นก็คืออารยธรรมอียิปต์นักประวัติศาสตร์ตะวันตกเปรียบเทียบเลยว่าอียิปต์กับเมโสโปเตเมียนั้นเป็นรากแก้วนะฮะเป็นรากแก้วของประวัติศาสตร์ยุโรปนะฮะ จำได้ไหมอียิปต์ตั้งอยู่ลุ่มแม่น้ำอะไรนะ ใช่แล้วครับแม่น้ำไนล์แม่น้ำไนล์เนี่ยถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์มากนะครับเปรียบเสมือนโอเอซิสกลางทะเลทรายเลยครับคนอียิปต์เนี่ยเขาก็เลยจะมองโลกในแง่ดีอะแตกต่างจากซูเมเรียนที่มองโลกในแง่ร้าย คนอียิปต์เคยพูดแล้วเขาเป็นคนรวยคนรวยจะจ้างคนเก่งมาทำงานก็คือจ้างใครจ้างยิวอ่ะคนยิวอ่ะมาสร้างพีระมิดนะฮะ สิ่งก่อสร้างต่างๆเชื่อว่ายิวเป็นทาสรับใช้ในอียิปต์นะก่อนที่โมเสสจะอพยพคนยิวจากอียิปต์ไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาในเวลาต่อมาแสดงว่าดินแดนแถบนั้นไม่เคยล้างผู้คนเลยอียิปต์นะครับ แล้วอียิปต์เนี่ยจะนับถือเทพเจ้าหลายองค์นะฮะแต่เทพเจ้าที่สำคัญที่สุด ก็คือเทพเจ้าเร หรืออาจจะเรียกว่าราก็ได้เรราก็ได้ ก็คือพระอาทิตย์นะฮะหรือเรียกว่าฟาโรห์ก็ได้สังเกตดูคนอียิปต์อะเป็นคนที่จะสังเกตว่าดวงอาทิตย์หรือเทพเจ้าเรอะ ดวงอาทิตย์มันต้องตกดินใช่ไหม วันหนึ่งก็ต้องขึ้นมาดังนั้นคนอียิปต์เชื่อว่าฟาโรห์ของเขาเนี่ยก็คือเทพเจ้าเร วันหนึ่งเนี่ยท่านต้องมีการฟื้นคืนชีพเหมือนดวงอาทิตย์ชีวิตมีขึ้นและก็มีลง พระศพของฟาโรห์เนี่ยก็จะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีไว้ในพีระมิดขนาดใหญ่เคยได้ยินพีระมิดเมืองกีซ่าไหม กีซ่าเป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับเชื่อว่ามีห้องลงห้องลับอยู่เยอะ แน่นอนพระศพของฟาโรห์จะถูกทำให้ให้เป็นมัมมี่เชื่อเรื่องการฟื้นคืนชีพนะครับแล้วจะมีการสร้างอ่าสฟิงค์นะฮะสฟิงค์ที่หน้าเนี่ยใบหน้าจะเป็นคนตัวจะเป็นสิงโตเป็นสัตว์ประเภทแมวจำพวกแมวเฝ้ารักษาพีระมิดไว้นะครับถามให้อียิปต์ประดิษฐ์อักษรไหมผู้เรียน อียิปต์ประดิษฐ์อักษรครับแต่เป็นอักษรที่ตอนแรกอ่านไม่ออกนะฮะเป็นอักษรภาพอักษรนั้นชื่อว่าอักษรไฮโรกลิฟิกอักษรนั้นจะบันทึกลงบนกระดาษปาปิรุส หรือปาปิรัสก็ได้นะครับแตกต่างจากซูเมเรียนนะซูเมเรียนจะบันทึกไว้บนดินเหนียวนะครับแต่ถ้าอียิปต์จะบันทึกบนกระดาษปาปิรุสมันเป็นกระดาษที่เป็นพืชที่ทำมาจากต้นกกต้นอ้อที่มันขึ้นเต็มบริเวณแม่น้ำไนล์นะเขาก็จะมาทำ เออลืมพูดการสร้างพีระมิดเขาก็อาศัยหลักของแม่น้ำไนล์ในการขนหินเน่ยเป็นตันๆน่ะก็ใช้หินตัดใช้ปูนนะฮะก่อขึ้นไปแม่น้ำไนล์คือแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิตของอียิปต์จริงๆครับ วรรณกรรมนะวรรณกรรมที่สำคัญของอียิปต์ที่ต้องรู้จักก็คือ Book of the Dead คัมภีร์มรณะครับ แต่สุดท้ายทุกวันนี้หากเราพูดถึงอียิปต์อียิปต์ไม่ได้นับถือคริสต์นะเพราะสุดท้ายอียิปต์เนี่ย มันสูญเสียอำนาจนะครับให้กับพวกอัสซีเรียเปอร์เซียกรีกโดยเฉพาะกรีกครับผู้เรียนเคยได้ยินกษัตริย์ที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชไหมใช่แล้วครับอเล็กซานเดอร์มหาราชเนี่ยเขา ตีอียิปต์จนแตกที่ไปเจอกับคลีโอพัตราไงนะครับแต่สุดท้ายแล้วว่าอียิปต์ก็ตกเป็นส่วนหนึ่งของกรีกและโรมัน สุดท้ายอียิปต์เนี่ยหันไปนับถืออิสลามเหตุผลที่เป็นอิสลามว่าอิสลามเป็นศาสนาของการค้าครับนะฮะทำให้อียิปต์เนี่ยสมัยหลังในอียิปต์ไม่สามารถอยู่ในกลุ่มตะวันตกต่อไป นะฮะแต่ถือว่าเป็นรากฐานที่สำคัญของประวัติศาสตร์ตะวันตกครับ ถัดจากนั้นนะฮะจากอียิปต์ก็ข้ามทะเลมานิดนึงนะฮะบริเวณเกาะครีตนะฮะเกาะครีตหรืออารยธรรมกรีกนะครับบริเวณทะเลอีเจียนนะฮะแน่นอนสภาพภูมิศาสตร์ของกรีกนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นแม่น้ำมันเป็นภูเขานะครับพื้นดินและทะเล อย่างภูเขาเนี่ยเขาเรียกว่าโอลิมปัสครับหรือเคยได้ยินกีฬาโอลิมปิกไหมในโอลิมปัสโอลิมปิกเชื่อว่าจะมีเทพเจ้าซุสเนี่ยสิงสถิตอยู่ที่ภูเขาครับถ้าทะเลล่ะผู้เรียนลองเดาซิเทพเจ้ากรีกดังมากถ้าใครชอบดูหนังไซไฟ โพไซดอนนั่นเองเชื่อว่าสภาพภูมิศาสตร์นั้นแม่น้ำมีน้อยนะครับสภาพภูมิศาสตร์ไม่เอื้อต่อการเพาะปลูกจึงทำให้คนกรีกเนี่ยหันมาทำการค้าครับ กรีกก็เลยเรียนรู้นะครับจากเมโสโปเตเมียนะครับเรียนรู้จากอียิปต์ แล้วสภาพภูมิศาสตร์ของกรีกเนี่ยมันจะขวางกั้นนะฮะดินแดนกรีกเนี่ยมันจะขวางกั้นกันและกันมาซิโดเนียมีภูเขาล้อมรอบเอเธนติดทะเลเป็นแบบนี้นะครับสปาร์ตาเป็นแบบนี้นะครับแต่ละส่วนจะมีพื้นดินภูเขาทะเลแยกออกจากกันจึงทำให้แต่ละนครรัฐของกรีกเนี่ยจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงรากฐานที่สำคัญของกรีกก็คือแนวความคิดที่เราเรียกว่ามนุษยนิยมไง Humanism สังเกตดูเลยคำว่ามนุษยนิยมคืออะไรก็คือนิยมในความเป็นมนุษย์เชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์เชื่อมั่นในความงามในความเป็นมนุษย์มีเหตุมีผลมีความเป็นธรรมชาติสังเกตดูเทพเจ้ากรีกครับนิสัยเหมือนคนเลยนะ มีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเหมือนกันเป๊ะไม่มีเรื่องพระเจ้าศาสนาอะไรสักอย่างอะกรีกอะหรือรูปปั้นไงรูปปั้นของเขาจะเน้นเรื่องของเรือนร่างใช่ไหมครับและกรีกเนี่ยก็จะเป็นรากฐานที่สำคัญอย่างมากนะครับของประวัติศาสตร์ตะวันตกระบบการปกครองด้วย อย่างกรีกเนี่ยสมญานามเลยเขาเป็นนักคิดโรมันจะเป็นนักรบกรีกคือนักคิด ไม่ว่าจะเป็นวิชาปรัชญานะครับเคยได้ยินโสเครติสไหมโสเครติสก็เป็นบิดาวิชาปรัชญานะครับสอนให้ตั้งคำถามโสเครติสมีลูกศิษย์ชื่อว่าเพลโต เพลโตมีลูกศิษย์ชื่อว่าอริสโตเติลเห็นไหมในหนังสือจะมีเลยอริสโตเติลอริสโตเติลเนี่ยเป็นปรมาจารย์ที่เก่งทางด้านวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์ครับเป็นนักปราชญ์ครับ นอกจากนั้นยังมีบิดาวิชาประวัติศาสตร์ด้วยเป็นคนกรีกครับชื่อว่าเฮโรโดตัสเฮโรโดตัสนะครับก็เป็นคนกรีกจึงสรุปเลยกรีกเป็นนักคิดเป็นนักธรรมชาตินิยมมีความเป็นเหตุผลรู้จักตั้งคำถามครับ แล้วคนเก่งกับคนเก่งอยู่ด้วยกันน่ะก็มักทะเลาะกันการปกครองได้แตกต่างกัน อย่างเอเธนเนี่ยจะมีการปกครองแบบประชาธิปไตยทางตรง เชื่อว่าประชาธิปไตยครั้งแรกในโลกเกิดขึ้นที่นครรัฐเอเธนนะครับเป็นประชาธิปไตยแต่แตกต่างจากสปาร์ตานะสปาร์ตาเนี่ยจะเป็นการปกครองแบบเผด็จการทหาร นครรัฐเอเธนกับสปาร์ตาเนี่ยก็ทำสงครามกัน สงครามนั้นน่ะจะเรียกว่าสงครามเพโลพอนนีเชียน สงครามครั้งนี้มันเลยทำให้ทั้งเอเธนทั้งสปาร์ตาเนี่ยอ่อนแอ คนอื่นทะเลาะกัน เปิดโอกาสให้กับอาณาจักรที่ถูกดูถูกอ่ะ คือมาซิโดเนียว่าเป็นอาณาจักรเถื่อนอยู่ทางตอนเหนือ เอเธนกับสปาร์ตาตีกันเยอะสุดท้ายมาซิโดเนียเลย รวมให้เป็นปึกแผ่น กษัตริย์พระองค์นั้นชื่อว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชนั่นเอง ดังนั้นจุดเด่นของกรีกให้จำไว้นะฮะ มนุษยนิยม ธรรมชาตินิยม เหตุผล หารในหนังสือครับจะมีรูปมหาวิหาร วิหารเนี่ยชื่อว่าวิหารพาเทนอน พาเทนอนถวายแด่เทพีอะเทนา ซึ่งเป็นเทพแห่งปัญญาของกรีก นั้นกรีกจะเป็นนักคิดนะครับ และกรีกส่งผลต่อโรมัน โรมันเนี่ยก็ย้ายข้ามฝั่งมาบริเวณอิตาลีนะครับที่ราบลาติอุมนะครับ โรมันจะแตกต่างจากกรีกนิดนึง โรมันเนี่ยจะเป็นนักรบ โรมันจะเน้นการรบเป็นนักปฏิบัติ กรีกจะเป็นนักคิด สิ่งแรกที่โรมันยิ่งใหญ่เลยก็คือการปกครองแบบจักรวรรดิหรือเป็นแบบ Republic เป็นครั้งแรกครับ นั่นคือจักรพรรดิออกัสตุส แล้วโรมันเนี่ยยิ่งใหญ่มาก จนมีสมญานามว่าถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรม โรมันยิ่งใหญ่มาก แต่โรมันมันก็ยิ่งใหญ่ด้วยอ่ะ ก็เลยมีการแบ่งนะครับเป็นโรมตะวันตกกับโรมตะวันออกนะ โรมันตะวันตกก็จะมีเมืองหลวงอยู่ที่กรุงโรมอิตาลี กับโรมันตะวันออกครับ ก็จะถูกแบ่ง โรมันตะวันออกเนี่ยก็จะอยู่ที่ปัจจุบันคืออิสตันบูลตุรกี หรืออาจจะใช้ชื่อว่ากรุงคอนสแตนติโนเปิลนะครับที่เป็นศูนย์กลางของโรมันตะวันออกครับ แล้วสิ่งสำคัญที่โรมันทิ้งไว้ให้กับโลกนี้คืออะไร เยอะเลย เช่นการปกครองนะการปกครองแบบมณฑลเนี่ยจังหวัดเนี้ยมาจากโรมันนะนะการรบครับ รวมถึงระบบกฎหมาย โดยเฉพาะกฎหมาย สิบสอง โต๊ะ กฎหมาย สิบสอง โต๊ะ เป็นรากฐานของระบบประมวลกฎหมายแบบ civil law ครับ ระบบที่ใช้ลายลักษณ์อักษรนะครับ เป็นของโรมัน แล้วโรมันน่ะจะเน้นสร้างสิ่งก่อสร้างเพื่อเน้นประโยชน์ใช้สอย สัญลักษณ์ของเขาของอิตาลีก็คือคอลอสเซียม เป็นสถานที่ที่เอาไว้ต่อสู้ระหว่างคนกับสิงโต เน้นใช้สอยเห็นไหมครับ ไม่เน้นทฤษฎีอะเน้นปฏิบัติ มีที่อาบน้ำสาธารณะนะครับ มีท่อส่งน้ำเห็นไหม แล้วโรมันเป็นชาติแรกนะครับ ผู้เรียนที่ใช้คอนกรีต ถนนคอนกรีตเกิดขึ้นที่โรมัน และสุดท้ายโรมันเนี่ยก็ล่มสลายลงไป ล่มสลาย เพราะถูกอนารยชนเยอรมันเผ่าก๊อตจำคำว่าก๊อตไว้นะฮะก๊อตทำให้โรมแตกโรมันก็สิ้นสุดถึงการอวสานครับสังเกตดูนะครับคุณูปการของการเรียนวิชาประวัติศาสตร์จะสอนให้เราตระหนักรู้ว่าไม่มีสิ่งใดจะอยู่ถาวรเมื่อมีขึ้นก็ต้องมีลงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครูไกด์อาจารย์อดิศักดิ์จันหลวงสำหรับเนื้อหาที่เรียนรู้กันไปในวันนี้ก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเนื้อหาส่วนนี้เยอะจริงๆแต่อย่าเพิ่งท้อกันนะคะเชื่อว่าค่อยๆทำความเข้าใจไปจากเนื้อหาที่คิดว่าเยอะยากอาจจะกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาได้ถ้าหมั่นทบทวนบ่อยๆแล้วก็ดูแผนที่ประกอบไปด้วยนะคะจะช่วยให้จำได้ง่ายขึ้นวันนี้เรียนรู้เรื่องของอารยธรรมเมโสโปเตเมียอียิปต์กรีกโรมันก็ต้องท่องจำกันหน่อยนะคะว่าอารยธรรมโลกแต่ละยุคนั้นมีอะไรเป็นจุดเด่นสำหรับผู้เรียนที่กำลังศึกษาอยู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับการสอบวัดผลรายวิชาหรือแม้แต่การสอบเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยและถ้าใครอยากจะทบทวนสามารถไปรับฟังย้อนหลังกันได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต รับฟังและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนี่แหละค่ะเรียนรู้กันได้ทุกที่ทุกเวลาผลิตโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับครูไกด์และพิลนุชนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ